ครับ อันนี้เขาบอกว่า ให้บอกเหตุผลที่ทำให้นิพจน์พวกนี้ไม่เป็นเอกนาม ทำไมนิพจน์พวกนี้จึงไม่เป็นเอกนาม เพราะสาเหตุอะไร อ่ะ 2.1 ลองค่อยๆมอง รู้แล้วบอกครูครับ ทำไมมันถึงไม่เป็นเอกนาม เพราะอะไร
เพราะว่ากำลังของตัวแปรติดลบค่ะ
ใช่ใช่ มันอยู่ในรูปการคูณเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับ มันอยู่ในรูปการคูณเรียบร้อยแล้ว เมื่ออยู่ในรูปการคูณ กำลังของตัวแปร ต้องเป็น0หรือเต็มบวก พบว่า กำลังของ b ติดลบ สาเหตุอันนี้มาจากกำลังของเจ้า b นะครับ อ่ะ อันต่อไป ทำไมมันไม่เป็นเอกนาม คุณสมมติว่า ตัดตัวนี้ออกไปก่อน ให้มีแค่นี้เลยอ่ะ ทำไมมันถึงไม่เป็นเอกนาม
เพราะว่าเอกนามจะต้องเป็นการคูณค่ะ
ใช่ เอกนามต้องเป็นการคูณ ไม่มีการบวก การลบ เพราะฉะนั้นสาเหตุเกิดจากตรงนี้ นะ ถ้าแบบนี้ ถ้าเรามองแยกนะ 8 เฉยๆนะเอกนาม ลบ 4x กำลัง 3 นี่ก็เอกนาม โดยเอกนามลบ 4x กำลัง 3 เนี่ยสัมประสิทธิ์คือลบ 4 นะครับ มันไม่ใช่เอกนามแค่อันเดียวแล้ว นะมันเอาเอกนาม2อันเนี่ยมาบวกกัน นะมันเอาเอกนาม8บวกเข้ากับเอกนามลบ 4x กำลัง 3 เอาเอกนามสองเอกนามมาบวกเข้าด้วยกันละ อย่างเงี้ยก็จะไม่เรียกว่าเป็น เอกนาม เหมือนอย่างบอกว่าถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ย cat หนึ่งตัวเรียกว่าเป็นเอกพจน์ใช่ไหม แล้วถ้ามี cat สองตัวยังเรียกว่าเอกพจน์อยู่ไหม
ไม่เรียกค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าพหุพจน์ใช่ป่ะอันนี้ก็เหมือนกัน อย่างนี้แหละครับที่เราเรียกว่าพหุนาม ไม่ใช่พหูนามพหุนามนะแต่ว่าก็คือนั่นแหละ มันก็มาจากว่าการที่มันมีหลายๆสิ่งนะมีเอกนาม มากกว่าหนึ่งอันละไม่ใช่มากกว่าหนึ่งอันมีเอกนามเนี่ย ไม่ใช่แค่อันเดียวนะถ้ามีอันเดียวเนี่ยเรียกเอกนามได้ นะ แต่ถ้ามีเกินหนึ่งอันนี่เรียกเอกนามไม่ได้ละ นะก็ต้องเรียกว่าเป็นพหุนามละ โอเค เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องตรงพหุนามนะ อ่ะ อันนี้ล่ะ ข้อ 2.3 สาเหตุมาเพียบเลย อ่ะกูให้ตรงนี้เป็นเลข12เลยอ่ะ เดี๋ยวกูเทียบกับอีกอันหนึ่ง ขอเทียบกับอันนี้ก่อนนะ ตั้งเพิ่ม ถ้าเป็นอันนี้ถ้าเป็นอันนี้ ถ้าเป็นอันนี้นะครับเด็กๆสังเกต ตรงที่ตัวเศษก่อน มันเกิดจาก2เทอม เทอมนี้เทอมหนึ่งเทอมนี้เทอมหนึ่ง เด็กๆว่ามันมีตัวร่วมไหม12กับ8มีตัวร่วมไหม 12 กับ 8 มีอะไรเป็นตัวร่วม ตัวร่วมที่มากที่สุดของ 12 กับ 8
มีสี่เป็นตัวร่วมค่ะ
ได้มี4เป็นตัวร่วมงั้นเราสามารถเขียนได้เป็นเจ้า 12y เนี่ยก็เขียนได้เป็น 4 คูณกับ 3y เนาะ เจ้า 8 ก็เขียนได้เป็น 4 คูณ 2 ดังนั้นถ้าเราดึงตัวร่วม 4 ที่คูณอยู่ออกมา ดึงตัวร่วม 4 ที่คูณอยู่ออกมา 4 ที่คูณอยู่นะโดนดึงออกมาแล้วนะ วงเล็บแรกมันจะเหลือ 3y วงเล็บหลังมันจะเหลือ 2 2 วงเล็บมันเคยบวกกันงั้น 3y กับ 2 ก็ต้องมาบวกกัน นะแล้วมันก็ไปส่วนด้วย 3y บวก2นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเกิดการตัดกันยกทั้งวงเล็บ 3y บวก2ตัด 3y บวก2ก็จะเหลือออกมาเป็นเลข 4 ถ้าอย่างนี้เป็นเอกนาม เอกนาม ดีกรี 0ตัวแปรอะไรก็ได้ อันนี้งงหรือเปล่าครับ
ไม่งงค่ะ
ดังนั้นนะครับครูจะเอาข้อนี้มาเทียบด้วยเลยนะครับข้อ 2.3 เนี่ยมาเทียบด้วยเลยนะครับ นะ 12y ลบ3ถ้ามันจะหารลงตัวมันจะต้องเป็น 12y บวก8แต่ของเราดันเป็น 12y ลบ3เราก็เลยแปลงมันก่อน ให้บวก8มันยืมไป เพื่อให้มัน เข้ารูปแล้วหารลงตัว แล้วก็ลบออก8เหมือนกับไม่ได้ให้ยืมละ ให้ยืมบวก8ไปแล้วก็เอาคืนละ แล้วก็ตามมาด้วยลบ3อ่ะงั้นบอกกูก่อนสองข้างยังคงเท่ากันอยู่ไหม สองข้างยังคงเท่ากันอยู่ป่ะ
ยังเท่ากันอยู่ค่ะ
โอเคนะครับ มันก็จะถูกเขียนออกมาเป็นแบบนี้เนาะ 12y บวก8นี่ก็ชุดหนึ่ง นะลบ8ลบ3เป็นลบ11อีกชุดหนึ่ง มันก็เลยถูกแยกออกมาเป็น นี่ชุดแรกส่วนด้วย 3y บวก2ลบกับ 11 ส่วนด้วย 3y บวก2 4ลบด้วย 11 ส่วน 3y บวก2นี่ครับ อันนี้ก็ไม่เป็นนะ ไม่เป็นเอกนาม ทำไมไม่เป็นล่ะ นะก็ อย่างแรกเลยคือหลายสาเหตุเลย 1มีการลบละ นะ 2นี่ตรงนี้ยังมีอย่างนี้อีก นะแล้วกำลังของ y นั้นนะครับมันก็ไม่ใช่กำลังหนึ่ง นะครับ นะ หลายทอดเลยนะหลายสาเหตุเลย ที่ทำให้มันไม่เป็นเอกนาม นะ ดังนั้นเนี่ยพอเห็นหน้าตาอย่างนี้ เนี่ยเห็นหน้าตาเป็นฟอร์มแบบนี้ อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปตอบว่ามันจะไม่ใช่เอกนามนะครับ เนี่ยอีกข้อ 2.9 ที่ครูยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยมันเป็นเอกนามได้ แต่ข้อ 2.3 เนี่ยไม่ใช่ ดันมีตรงนี้มาด้วย ดันมีตรงนี้มาด้วย มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มันไม่เป็นเอกนาม ไอ้ก้อนหลังเนี่ยทั้งก้อนเลยก้อนสีดำเนี่ยทั้งก้อนเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มันไม่เป็นเอกนาม นะ โน้ต 2.3 แล้วก็โน้ต 2.9 นะครับในหน้าข้างๆนะครับ แล้วก็ ระวังไว้นะครับนะเจอฟอร์มแบบนี้เนี่ยเจอฟอร์มแบบข้อ 2.3 เนี่ยอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่ามันจะไม่ใช่เอกนามนะ มันอาจจะหารกันลงตัวมันอาจจะหารกันแล้ว กลายเป็นเอกนามขึ้นมาก็ได้ นะครับ ข้อ 2.9 เสร็จกันยังครับ เดี๋ยวครูจะเพิ่มข้อ 2.10 ให้อีก
ครูหมีคะคือ
ครับ
หนูงงตรงที่ว่าทำไมต้องเอามาบวกแปดแล้วก็ลบแปดคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับ จริงๆเนี่ย มันมีหัวข้อหนึ่งนะ ว่าด้วยเรื่องการหาร พหุนามเลย แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเราก็เลยยังไปไม่ถึงตรงนั้นใช่ไหม คือถ้าสอนกันถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยมาถึงจะเป็นอย่างนี้เลยครับ เอามันทั้งหารกันเลย อย่างนี้เลย แต่พอดีเรายังสอนไม่ถึงตรงนั้น งั้นครูก็เลยต้องหาทางทำให้เด็กๆเห็นก่อนว่า มันหารลงตัว มันหารลงตัวได้ ก็โดยการยกตัวอย่างที่ 2.9 ตรงตัวอย่างที่ 2.9 เนี่ยเจตนาตั้งขึ้นมาเพื่อให้มันหารลงตัว โดยการดึงตัวร่วมออกมาก่อน ย้อนกลับไปที่ 2.9 หนูเข้าใจมันไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เอาละค่ะทีนี้ เมื่อเราจะมาที่ 2.3 นะครับ นะเรามาไล่ตรงนี้กันใหม่นะ เมื่อตัวหารมันเป็น 3y บวก2เหมือนข้อนี้เลยเหมือนข้อ 2.9 เลย เรารู้ว่าเอ๊ะ เนี่ยจุดที่เหมือนกันนะ จุดที่เหมือนกัน ของแบบที่ลงตัว กับแบบที่ อันนี้คือแบบที่ลงตัว พอมันเปลี่ยนตัวเลข จากบวก8ซึ่งบวก8มันลงตัวมาเป็นลบ3มันก็มีแนวโน้มว่ามันน่าจะไม่ลงตัวใช่ไหม ใช่ป่ะเมื่อตัวเลขตรงนี้มันเปลี่ยนไปอ่ะตอนเป็นบวก8มันลงตัว แต่พอเปลี่ยนเป็นลบ3แล้วก็แนวโน้มก็อาจจะไม่ลงตัวก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นวิธีการก็คือว่า เราช่วย ตกแต่งให้มัน ตกแต่งให้มันดูดีขึ้น ตกแต่งให้เหมือนกับว่ามันจะลงตัวได้ ถ้ามันจะลงตัว นึกภาพเนาะ 12y หารด้วย 3y y ตัด y 12 ตั้ง 3 หารมันควรจะได้4ครั้ง ไอ้ตรงเนี้ยมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลย เนี่ยช่วงนี้นะ กับตรงเนี้ยยังเหมือนเดิมอยู่เลย มันก็ควรจะได้4ครั้งเช่นเดียวกัน แต่ถ้ามันจะได้4ครั้งตรงนี้จะต้องเป็น บวก8นี่ต้องเหมือนอันนี้ต้องเป็นบวก8สรุปคือถ้าจะให้มันลงตัวมันต้องการบวก8เท่านั้นเป็นเลขอื่นไม่ได้ อ่ะมันต้องการอะไร เราให้มันไป ตามใจมัน ให้บวก8มันไปก่อน แต่พอเราเขียนบวก8เข้าไปเนี่ยในใจเราเราก็รู้แล้วครับว่า เอ้ยไอเนี่ย กับไอเนี่ย เฮ้ยมันไม่เท่ากันแล้วนะเว้ย นึกตามครูทันป่ะ
ทันค่ะทัน
เหตุผลของการใส่บวก8เข้าไปเอาบวก8ก่อนนะใส่เข้าไปเพื่อให้การหารนั้นนะมันลงตัวครับ เอาละ เมื่อใส่เข้าไปแล้ว เราก็เฮ้ยเอาคืนเว้ย เหมือนกับเราไม่ได้ให้อะไรมันไปเลย ตอนนี้เท่ากับว่าสิ่งที่เขียนลงไปในขณะนี้คือ 12y เฉยๆ ถูกไหมเพราะบวก8เจอลบ8ก็หมดแล้ว นะมันจำเป็นต้องมีบวก8เพื่อให้มันเกิดการหารลงตัว นะเกิดการหารเราได้4นะเราเลยต้องใส่บวก8ให้มันก่อน แล้วเราค่อยลบ8ออก เสมือนกับว่าเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับตัวเลขเลย นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เขียนลงไปเนี่ยเท่ากับว่า ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 12y เฉยๆ ขณะที่ตรงนี้คือ 12y แล้วลบด้วย3เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีลบ3ตามมาอีก เอาแค่นี้ก่อน ตามทันหรือตามไม่ทันคะ ตามไม่ทันเราจะย้อนใหม่อีกทีนึง
ตามทันค่ะ
เข้าใจเหตุผลของการที่เอาบวก8เข้าไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องลบล้างผลอันนั้น เพราะว่าบวก8มันไม่ใช่ตัวจริง ลบล้างผลอันนั้นโดยการที่ลบ8ตามเข้าไป ลบล้างผลตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็เอาตัวจริงๆใส่ตามเข้ามา เท่ากับว่าตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ 12y ลบ3เหมือนเดิมนั่นเองเท่ากับตรงนี้นั่นเอง นะ แล้วไอ้ตรงเนี้ย มันคือกลุ่มที่มันจะตั้งหารแล้วลงตัวเราก็เลยเนี่ยจับกลุ่มมันไว้เลย ขณะที่ไอ้ตรงนี้ก็ คิดแยกออกมา ลบ8ลบ3กลายเป็นลบ11นะ โอเคป่ะ 12y อยู่โดดๆไม่ได้ ต้องมีบวก8ด้วยการหารมันถึงจะลงตัว นะ ดังนั้นตอนนี้ก็เลยถูกแยกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มหนึ่งตัวตั้งเป็นเท่านี้อีกกลุ่มหนึ่งตัวตั้งเป็นเท่านี้แล้วเอามาลบกัน โดยที่ตัวส่วนนั้นเป็นตัวเดียวกันคือ 3y บวก2เหมือนกัน แล้วไอ้เจ้ากลุ่มนี้มันก็จะหารกันแล้วได้4ไป ขณะที่ตรงกลุ่มนี้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ของมันในรูปนี้แหละ นะ แล้วจากการที่มันมีการบวกการลบนี่ก็เป็นสาเหตุละที่ทำให้มันไม่เป็นเอกนาม นะครับ เทียบแล้วเนี่ย ถ้าเราแยกนะเฉพาะตรง4นะเป็นเอกนาม แต่ไอ้เจ้าตัวนี้ ไม่ได้เป็นเอกนาม ไม่ใช่เอกนาม มันก็เลยทำให้ ทั้งหมดนี้นะครับนะ ไม่เป็นเอกนามไปด้วย นะ ต่อให้ข้างหลังเนี่ยเป็นเอกนาม แต่การที่มีเอกนามมากกว่า1อัน เราก็จะไม่เรียกเอกนามอีก นะ แต่พอดีตอนนี้ มันไม่สามารถเรียกพหุนามได้ด้วย เพราะไอ้ข้างหลังมันไม่ใช่เอกนาม เพราะไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่เอกนาม ถ้าไอ้เทอมหลังมันเป็นเอกนามด้วยเรายังเรียกว่าพหุนามได้ งงๆสับสนหรือเปล่าครับ ถ้าเรียนถึงการหารแล้วมาถึงเราจะทำอย่างนี้เลยครับ
ไม่งงค่ะ
เราไม่มาบวก8ลบ8อยู่แน่นอน เราจะทำแบบนี้เลย เพียงแค่ว่าตอนนี้เราเรียนไม่ถึงตรงนั้นแค่นั้นเองนะ โอเค เพิ่มตัวอย่าง 2.10 ให้ก่อนนะครับ อันนี้ลองมาดูกัน เจอแบบนี้ ถ้าเราด่วนสรุปมัน เราก็จะไอ้นี่มันไม่ใช่เอกนามแล้วล่ะ ไม่ใช่แล้วล่ะ แต่ลองถ้าเราไม่ด่วนสรุปค่อยๆมองมันก่อน เฮ้ยมันดึงตัวร่วมมันทำอะไรได้บ้างไหม ข้างบนเด็กๆดึงตัวร่วมอะไรได้ ข้างบนดึงตัวร่วมอะไรได้
สี่ค่ะ
โอเคนะ เราจะเขียนได้เป็น8ก็คือ4คูณ 2x 12ก็คือ4คูณ3ข้างล่างดึงตัวร่วมอะไรได้
ห้าค่ะ
5 10ก็คือ5คูณ 2x 15ก็คือ5คูณ3นะ ดังนั้น ข้างบนดึงตัวร่วม4ที่คูณอยู่ออกมาก่อน นะสิ่งที่จะเหลืออยู่ ก็คือวงเล็บแรกจะเหลือ 2x วงเล็บหลังจะเหลือ3 2วงเล็บมันลบกันนะครับเราก็ต้องเอา 2x กับ3มาลบกัน ข้างล่าง เอา5ที่คูณอยู่นะครับตัวร่วม5ที่คูณอยู่ดึงออก นะ มันก็จะเหลือ วงเล็บแรกมันจะเหลือ 2x วงเล็บหลังมันจะเหลือ3เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการตัดกันยกทั้งวงเล็บ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็เลยเป็น4ส่วน5ตอบครูกัน4ส่วน5เป็นเอกนามหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหม4ส่วน5สรุปเทอมเนี้ย ตกลงมันคือ4ส่วน5นั่นเอง4ส่วน5เป็นเอกนามหรือไม่
เป็นค่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจอะไร ค่อยๆจากวันนี้ไปจากวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามันจะค่อยๆจำได้มากขึ้นนะครับแล้วมันจะดีขึ้นอีกตอนที่เด็กๆกลับมาดูทบทวนแล้วก็ มานั่งดูตรงที่เราจดเลคเชอร์เนาะ ตอนนี้บางทีแบบอุ้ยจะให้จำไอ้ตรงที่เราเพิ่งเขียนจดไปอะไรเงี้ย มันอาจจะจำไม่ได้ นะ ที่เราบอกว่า ตัวเลขทุกตัว ถือเป็นเอกนามหมดเลย ตัวเลขทุกตัวถือเป็นเอกนามหมด ตัวเลขทุกตัวยกเว้นศูนย์ถือเป็นเอกนามดีกรีศูนย์ แล้วเจ้าศูนย์ล่ะ ศูนย์ก็เป็นเอกนามแต่เป็นเอกนามที่มีดีกรีไม่แน่นอน เอาใหม่นะ ตัวเลขทุกตัว ตัวเลขค่าคงที่ทุกตัวไม่ว่ามันจะมากมันจะน้อยมันจะเป็นบวกมันจะเป็นลบมันจะเป็นเศษส่วนมันจะเป็นทศนิยม นะครับตัวเลขทุกตัวถือเป็นเอกนามหมด4ส่วน5ก็เป็นตัวเลข4ส่วน5จึงเป็นเอกนามนะ เป็นเอกนาม ตัวเลขทุกตัวยกเว้นศูนย์ถือว่าเป็นเอกนามดีกรีศูนย์ เป็นเอกนามดีกรีศูนย์ นะ มาจาก ตัวเลขทุกตัว ถือเป็นเอกนาม ตัวเลขทุกตัวยกเว้นศูนย์ เป็นเอกนามดีกรีศูนย์ ศูนย์ เป็นเอกนาม ที่มีดีกรีไม่แน่นอน ต้องทบทวนนะครับ วันนี้ในชั่วโมงมันก็อาจจะได้มาประมาณหนึ่งนะครับนะแต่จะจำได้ทั้งหมดมันก็อาจจะไม่ใช่ นะแต่ถ้าเด็กๆเอาไปทบทวนแล้วโอเค นะเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ แล้วก็ตอนอาจารย์เขาทดสอบเก็บคะแนนนะ เป็นเอกนามหรือเปล่าเป็นหรือไม่เป็นเอกนาม เป็นหรือไม่เป็นพหุนามโอ้โหแค่ตรงนี้ก็ ฟันเรากระจายแล้วถ้าเราไม่แม่น นะครับ ดีกรีอีกนะครับจุดที่เขาจะไปหลอกล่อเราก็คือเขาเอาตัวเลขเนี่ย ตัวเลขมีพวกกำลังด้วย ครูถึงได้ย้ำว่าดีกรี ของเอกนาม เอาแต่กำลังของพวกตัวแปรมารวมกันกำลังของตัวเลขไม่เกี่ยว แต่เด็กๆพอเรียนไปแล้วก็อาจจะเผลอบ้างเนี่ยลืม เอากำลังของตัวเลขไปรวมด้วยก็ซวยไป นะ